การกรวดน้ำในแบบของหมอปลาย พรายกระซิบ กรวดน้ำอย่างไรให้ได้บุญสูงสุด หมอปลายบอกว่า วิธีการกรวดน้ำนั้นต้องใช้ดินเป็นสื่อ หลังจากที่เราทำบุญเสร็จนั้น เราควรที่จะรีบกรวดน้ำภายใน 24 ชั่วโมง การกรวดน้ำมีอยู่2แบบ คือ กรวดแบบแห้ง กับกรวดแบบเทน้ำจริงๆ เราสามารถทำได้ทั้งสองแบบแต่ถ้าจะให้ดี การกรวดน้ำที่ดีควรใช้ดินและน้ำเป็นสื่อ แต่ถ้าหาดินไม่ได้ สามารถใช้เป็นข้าวสารเป็นสื่อได้ การกรวดน้ำในแต่ละครั้ง ควรกรวดน้ำหลังจากทำบุญภายใน 24 ชั่วโมง ไม่ว่าท่านจะสวดมนต์ ใส่บาตร ทำบุญทำทาน บริจาคของ เป็นต้น ถ้าท่านกำลังเร่งรีบทำให้ท่านไม่สามารถกรวดน้ำได้ทันที ท่านสามารถกรวดได้หลังจากการทำบุญภายในเวลา 24 ชั่วโมง สิ่งที่ควรกล่าว เวลากรวดน้ำเพื่อให้ได้บุญสูงสุดคือ จากบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลของเราทั้งหมดที่เคยเปลี่ยนมา บิดามารดา ทุกชื่อที่มีการเปลี่ยน สามีภรรยา ถ้ามีก็ทุกชื่อที่เปลี่ยน บุตร ถ้ามีทุกชื่อที่เปลี่ยน บรรพบุรุษ และข้าพเจ้าขอถวายบุญให้กับเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เจ้าที่ที่บ้านของข้าพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทพทุกๆพระองค์ที่เสด็จมาคุ้มครองตัวข้าพเจ้า พูดชื่อองค์เทพที่เคารพนับถือ และองค์เทพทุกๆพระองค์ที่ข้าพเจ้าเอ่ยพระนามก็ดี ไม่เอ่ยพระนามก็ดี ปริมาณการเอ่ยชื่อของคนที่เราจะกรวดน้ำนั้น ขึ้นอยู่กับของที่เราทำบุญ ถ้าทำบุญมากก็แบ่งบุญได้มาก แต่ถ้าทำน้อยก็ควรจะอุทิศส่วนบุญให้ตนเองเป็นอันดับแรกๆก่อน แต่มีสิ่งต้องห้ามคือ การกล่าวคำว่า ขอเบิกบุญ เพราะการขอเบิกบุญคือ การไปยืมบุญในอดีตชาติมาใช้ในยามไม่จำเป็น เปิดเคล็ดลับการสวดมนต์ถูกวิธี 4 ขั้นตอนครบควรทำ เคล็ดลับการสวดมนต์ที่ถูกวิธี บทไหนควรสวดบ้าง การสวดมนต์ไหว้พระเป็นสิ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติมาอย่างยาวนาน หลายๆคนอาจจะได้รับการปลูกฝังหรือซึมซับมาจากครอบครัว และอีกหลายๆคนอาจจะศึกษาจากหนังสือหรือสื่อต่างๆ แต่การสวดมนต์ที่ถูกวิธีควรทำอย่างไรและเริ่มจากอะไร หมอปลาย พรายกระซิบ มีขั้นตอนที่ถูกต้อง ทำแล้วได้ผล ทำตามดังนี้รับรอง 1. ก่อนจะทำอะไรก็ตามต้องคลีนตัวเอง ชำระล้างตัวเองให้สะอาดเสียก่อน แล้วเริ่มด้วยการสวดบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งสมาทานศีลและขอขมาในสิ่งที่เราทำผิดศีล ถ้ากล่าวได้ให้กล่าวเลยว่าเราทำผิดข้อไหนอะไรบ้าง ข้อ 2 ต้องสวดอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมา เช่น ชุมนุมเทวดา ต่อมาก็ถึงขั้นตอนของการสวดมนต์ เมื่อเป็นการสวดมนต์ให้ท่านฟัง จะสวดเสียงดังหรือสวดในใจก็ได้ เพราะการสวดมนต์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงดังหรือเบา แต่ขึ้นอยู่กับว่าจิตของเรานิ่งแค่ไหน โฟกัสที่อะไร ถ้าจิตเราไม่นิ่ง จะสวดมนต์ดังแค่ไหนก็ไม่เป็นผล ข้อ 3 เมื่อสวดมนต์จบครบตามบทที่เราตั้งใจไว้ สุดท้ายคือการขอพรและสร้างเกราะป้องกัน เช่น บทเกราะแก้วกำแพงแก้ว7ชั้น มงคลจักรวาลใหญ่ บทชัยมงคลคาถา ผ้าหุงมหากา เพื่อป้องกันโรคภัย และสิ่งไม่ดีรอบๆตัวเรา ลงท้ายด้วยการกรวดน้ำ และขอพรในสิ่งที่เราต้องการ พร้อมส่งท่านกลับ ข้อ 4 บทบูชาพระรัตนตรัยที่ควรสวด เพื่อเสริมดวง เสริมโชค เสริมบารมีให้กับตัวเอง เช่น คาถาธรรมจักกัปปวัตตนสูตร คาถายอดพระกันไตรปิฎก คาถาชินบัญชร ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจ ใส่ใจในการสวดมนต์ทุกครั้ง แล้วผลดีจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่นอน วิธีบูชาท่านยม เปิดเคล็ดลับหมอปลาย สวดกี่จบ ทำให้สมหวัง หมอปลายพรายกระซิบ เปิดวิธีหลายคนยังไม่รู้ว่าการบูชาท่านยมนั้นทำอย่างไร หมอปลายแนะนำว่าวิธีการสวดหรือบูชาท่านยมอย่างไรให้ท่านรักและเมตตา ซึ่งหมอปลายมีเคล็ดลับบอกว่า ท่านยมสามารถช่วยคุณได้จริง หากทำถูกหลักถูกวิธี คาถา ปโตเมตัง ปะระชีวนาง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ การสวดแต่ละจำนวนจบจะมีจุดประสงค์ที่ต่างกัน สวด2จบสำหรับผู้ที่ไหว้บูชาถวายของธรรมดา สวด5จบเพื่อทำบุญให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว สวด7จบเพื่อขอเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ สวด8จบขอเรื่องเงินทองโชคลาภ สวด9จบขอเรื่องความเจริญก้าวหน้า สวด11จบเพื่อให้ท่านยมช่วยแก้ของสำหรับคนโดนของ สวด17จบเมื่อท่านเกิดอุบัติเหตุแล้ว อยากให้ท่านช่วยป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ให้ตามมา สวด35 หรือ 39 จบ เพื่อบนบานศาลกล่าวในเรื่องใหญ่ ต้องการขอความช่วยเหลือด่วนที่สุด เวลาสวดมนต์ ขอแนะนำว่าควรจุดธูป2ดอก และกรวดน้ำถวายบุญให้ท่านบ่อยๆ ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้สมหวังกับสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้